นะสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ก็ได้หาที่นอนก็ หายังไม่ได้ครับ ปั๊มแบบเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็หายากแถวนี้ ผมอยู่ตรงบ้านอะไร บ้าน กลางใหญ่ ตอนนี้ ไอ้ตรงที่ผมจอดนอน จอดอยู่แต่ก่อนนะ มันไม่มีปั๊มอยู่ ปั๊มหนึ่งเขาปิดประมาณ สองสามทุ่ม ก็ถ้าจะเข้าห้องน้ำก็ยากหน่อย ถ้าเลยสามทุ่มไปปุ๊บ สมมุติว่าปวดท้อง เอ๊ะเราจะไป ไปเข้าห้องน้ำตรงไหน ก็ไม่มี แต่มันมีห้องน้ำอยู่ห้องน้ำของ ของวัด ตรง ป่าช้า อุ้ย พูดถึงป่าช้า ขนลุกเลย <laughs> ใครจะกล้าเข้าอ่ะ โอ้ จะ มีปั๊มตรงนั้นแหละ ตรง เลยไอ้ร้านค้า สยาม ประมาณร้อย ร้อยสามสิบ สามสิบเมตร นี่แหละ ก็เขาได้แนะนำว่าเข้าห้องน้ำตรงนั้นเลย อุ้ย คน แบบ คนจิตอ่อนเนาะ จะให้เข้าตรงไอ้ ใกล้ๆเมน ใครจะกล้าเข้า โอ้ ว่าไปเหอะนะ ผมเดินไปไปถามเขา ว่าพี่ ผมขอเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้ไหม เขาว่าได้ ถ้าปั๊มยังไม่ปิด เข้าได้ แต่ถ้าปั๊มปิดแล้วเข้าไม่ได้ ผมว่าเดี๋ยวผมเติมน้ำมันปั๊มพี่นี่แหละ คือตอนนี้ผมยังไม่ได้งานเถ้าแก่กำลังหางานให้ เวลาผมจะออกงานน่ะ แบบวิ่งงาน ผมก็จะมาเติมอยู่ปั๊มพี่นี่แหละ แกก็แนะนำไปแต่ไอ้ตรงเมนนี่แหละ <laughs> โอ้ งั้นผมก็ต้องไปหาปั๊มใหม่แล้ว ใครจะกล้าเข้าเนาะ ก็ว่าว่าบาปกันเกินหัวหน้าแทนที่จะให้เข้า โอ้ แต่ก็เสือก ขนาดผมกดแต่ไม่ได้ยินนะ เปลี่ยนพวงมาลัยใหม่ เถ้าแก่ก็หางานหางานให้ยังไม่ได้เลยตอนนี้โอ้ ปวดสมอง มันยากที่ไอเรื่องอาบน้ำอ่ะ ไม่อาบหรืออาบเนี่ยผมพอทนนะ แต่ถ้าไอเรื่องเข้าห้องน้ำนี่ มันไม่ได้ มันต้องเข้าห้องน้ำครับ เมื่อปวดท้องอะไรประมาณนั้นนะ ผมก็เลยไปหา ได้ขับออก หาที่จอดนอนใหม่ พอดีขับมาเจอที่เขาถมใหม่ เดี๋ยวไปดูกันว่าตรงไหน นี่เลยครับ ที่เขาถมใหม่ แต่มันจะมืดหน่อย ไม่เป็นไร ขอแต่ให้มันมืดอ่ะ อันนี้ติดถนนครับ ผมไม่รู้จะไปนอนตรงไหนแล้วเนาะ ไอ้น้ำมันน้ำมันก็ ยัง เหลือนิดเดียวเองอะ ผมมาจากทางนู้นนู่น มันก็วังเวงอยู่นะนอนตรงนี้นี่ นู่นรถผม เข้าบุกรุกเลย ขออนุญาตจอดนอนหน่อยเด้อ เขาถมที่ใหม่ หลายที่เลยครับ ไอ้ตรงที่ผมไปถ่ายหนึ่งที่แล้วเธอมาทางนี้อีกที่หนึ่งที่ว่า ผมว่ารถมันมาจากเทเทตรงไหน เทิบมาอีกประมาณ สองร้อยเมตรได้มั้ง จะมีที่เขาถมใหม่ เขาถมตรงนั้นแหละ โอ้ ไม่รู้ที่ใครก็ขออนุญาตหน่อยนะครับ น่าจะเพิ่งถมเสร็จใหม่ๆนี่แหละ แก๊งสิบล้อเลยเนี่ย น่าจะแก๊งพวกเขาแหละ อันนี้ชาร์จไฟก่อน กลัวสตาร์ทไม่ติดก็ไม่มีใครช่วยผมได้แล้ว ไอ้น้ำมันก็เหลืออยู่น้อยนึง นี่ ประมาณนี้เองครับนี่ ใต้นี้พอดีเลยนี่ โอ้ ไอเราจะโทรไปบอกเท่าแก่ว่าขอตังค์เติมน้ำมันก็ไม่กล้าครับ เบิกสเตย์ใหม่ สิบเส้น หมดไปสามพันกว่าบาท ความยาวแปดเมตร นี่ครับ อันนี้ที่ใช้แล้วแปด อยู่ในนี้อีกสองที่ยังไม่ได้ใช้ครับ นี่ ทีนี้ก็จะซื้อไอ้ กุญแจ กุญแจไว้ล็อกแล้ว ถ้าเราใส่ โอ้ปิดยากอีกนะ เนี่ยมัน มัน โกง ต้องเอาไม้เสียบไว้ไม่งั้นเดี๋ยวมันตกหาย หมดไปสามพันกว่าบาท ก็มีกล่องไว้ใส่ของอีกอันนึงไม่มีของ สิบสิบสองเมตรนี่ บรรทุกของได้ ได้กี่ตัน ถ้ามันสามคานมันได้ห้า ห้าสิบห้าร้อย แต่ถ้ายก ยกล้ออย่างนี้ ถ้าไม่เอาลงอ่ะมันจะ ได้กี่ตันนะถ้าสองคานนะ เพราะมันเอาลงไม่ได้แล้วครับ ถ้าลงปุ๊บ ลมลมรั่วถุงลมมันรั่วครับ ฝั่งนี้ครับฝั่งซ้ายมันรั่ว ที่ผมเคยบอก เกือบซวยเนี่ย ดีนะตอนที่เกือบถึงไฟแดงมันชะลอชะลออยู่บ้าง ชะลอความเร็วนะถ้าผมวิ่งเร็วประมาณ สี่สิบห้าสิบนี่ผมว่า ไม่อยู่แน่ลมลมมันรั่วไปเรื่อยๆเนาะ ตอนแรกมัน รั่วไปจนอยู่ที่หกปอนด์โอ้ตกใจเลยผม ไม่รู้มันมีลางสังหรณ์อะไรแบบไหนถึงมัน แบบประมาณว่าดูในเกอะ เกก็ไฟไม่ไม่สว่างนะ ในหน้าปัดน่ะ เช็คดูไปโอ้ผมเปิดไฟส่องดูอ้าวลมเรา มันหมดได้ไงวะ อีกนิดเดียวจะถึงไฟแดงจอดเลยครับจอดกลางถนนเลย เปิดไฟผ้าหมาก แต่ดีนะรถมันไม่ค่อยเยอะ ลงไปดูก็นั่น ล็อกเลย ยกยกล้อเลยครับยกล้อขึ้นเลย ไม่รู้ว่าจะไปจอดนอนตรงไหน นอนตรงนี้มันก็มืดเกินครับ ไม่กล้านอนอีกแหละ ต้องไปหาที่นอนใหม่ครับ อ่ะ งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ หาที่นอนใหม่ก่อน นอนมืดๆอย่างนี้ไม่ได้ครับกลัววังเวง อ่ะสวัสดีครับ